วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีค่ะได้มีการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมมูลค่าขยะร่วมใส่ใจปลูกจิตสำนึกรู้หลักการมีความเข้าใจเห็นคุณค่าของการดูแลใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
น้องๆนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี กำลังนั่งประดิษฐ์ประดอยเย็บปักถักร้อย อย่างตั้งอกตั้งใจ โดยการเอาเศษขยะไม่ว่าจะเป็นกล่องนม ซองใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ซองผงซักฟอก กล่องเครื่องดื่ม ที่ได้ผ่านการทำความสะอาดแล้ว มาทำเป็นหมวก ถุง กระเป๋า พัด ผ้ากันเปื้อน ดอกไม้หลากหลายสี กิจกรรมดีๆนี้เป็นกิจกรรมการอบรมและลงมือปฏิบัติในโครงการส่งเสริมมูลค่าขยะ ซึ่งวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการจัดการขยะมูลฝอยที่มีพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาขยะมูลฝอย โดยใช้หลักการ 3RS Reduce Reuse Recycle ร่วมกันคัดแยกขยะมูลฝอย และสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าขยะ
เราจึงต้องมีการร่วมด้วยช่วยกันว่าปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยแล้วไม่ใช่ว่าเอาไปทิ้งในถังอย่างเดียวนะคะ ก็จึงต้องเกิดกระบวนการต่างๆเหล่านี้ นักศึกษาเขาก็จะช่วยกันคิดโครงการขึ้นมาค่ะ การจะเพิ่มมูลค่าได้ต้องมีการคัดแยกก่อน เพราะว่าขยะแต่ละอย่างเนี่ยเมื่อเราแยกแต่ละส่วนอย่างตัวอย่างเช่น เรื่องของขวดน้ำแบบนี้ค่ะ เรารู้ว่าขวดน้ำเนี่ยอย่างตัวขวดนะคะที่มีการทำในผลิตภัณฑ์ในส่วนของวัสดุก็อย่างหนึ่ง ในส่วนของฝาของขวดพลาสติกนั้นเนี่ยก็อย่างหนึ่ง แบบนี้ค่ะอันนี้คือตัวอย่าง ถ้าเราคัดแยกได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มมูลค่าโดยกลับมาเป็นตัวทุนเงินก็ดี หรือไม่อย่างนั้นก็เป็นการจัดการที่จะไปทำให้ถูกวิธีของกระบวนการของการทำลายขยะนั้นต่อไป แล้วก็จะไม่เพิ่มในเรื่องของมลพิษ หรือมลภาวะที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมของบ้านเราด้วย แล้วก็เกิดกระบวนการของการร่วมสร้างจิตสำนึก ร่วมด้วยช่วยกัน น้องก็เห็นพี่ช่วยเหลือทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลเนี่ยแหละค่ะ ในทุกๆวันที่จะมาเก็บขยะไป ต่างๆเหล่านี้จึงเกิดโครงการเช่นนี้เกิดขึ้นนะคะ
ปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัญหาที่สำคัญอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน สาเหตุเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของขยะมูลฝอยทุกปี ปริมาณที่เกิดขึ้นมากมายทุกวัน ส่งผลให้มีขยะตกค้างจำนวนมาก การให้ความรู้ดูแลใส่ใจสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการขยะ การแปรรูปขยะเป็นของใช้สร้างมูลค่า เป็นสิ่งที่สำคัญในการปลูกฝัง สร้างความรู้ สร้างทักษะ ให้มีความรู้ความเข้าใจ การนำสิ่งที่ไม่มีค่ามาใช้ให้เป็นประโยชน์
นักศึกษากลุ่มนี้ได้รับโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและขยะรีไซเคิลทีนี้เพิ่งก็ได้รับคำแนะนำจากท่านผอ.และอาจารย์จุหรืออาจารย์กิติยาภรณ์ให้ไปหากลุ่มงานของแม่ที่ชุมชนวัดสารพัดนึกเพราะเป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกับวิทยาลัยพยาบาลมาก ซึ่งทีนี้วัตถุประสงค์ของทางวิทยาลัยพยาบาลมันตรงกับแนวคิดของแม่ ก็คือทำยังไงเราจะสามารถกำจัดขยะพวกนี้ได้ ขยะพวกนี้ก็คือขยะที่ไม่สามารถนำมาจำหน่ายได้เลย แม้แต่สตางค์แดงเดียวเขาก็ไม่รับซื้อ ก็เลยมีแนวคิดที่จะนำขยะพวกนี้มารีไซเคิลเป็นพวกกระเป๋าเสื้อผ้า หรือว่าดอกไม้ต่างๆ แล้วก็ทำเป็นพวกพัดซึ่งทำจากกล่องนม ในแนวการปฏิบัตินะคะ ในแนวคิดของแม่เองก็คืออยากให้ลูกๆรู้จักวิธีการคัดแยก แต่ก่อนที่จะทำตรงจุดนี้เราก็จะคุยกับลูกๆว่าลูกๆสามารถหากล่องนมได้ไหมในเมื่อลูกๆก็ดื่ม เขาบอกเขาดื่มมาตั้งนานแล้วเขาทิ้งหมด พอเขาไปเห็นเราทำเขาบอกเอ้าเก็บได้เหรอแม่ก็บอกเก็บได้แต่ลูกต้องทำความสะอาดนะ ต้องทำแบบนี้แบบนี้แล้วก็จะสาธิตเขาในวันนั้นที่เขาไปเรียนกับเราที่ชุมชน ว่าทำแบบนี้แบบนี้นะเพื่อนำกลับมาทำพัดหรือทำหมวกต่างๆ
การมีความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ สามารถคัดแยกขยะได้ นำไปรีไซเคิล แปรรูป เพิ่มมูลค่าได้ โดยใช้นวัตกรรมการแปรรูป เป็นวัตถุดิบรอบสอง เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชุมชนจากของเหลือทิ้ง เพื่อก้าวสู่การพัฒนา สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริม ปลูกจิตสำนึก รู้หลักการ มีความเข้าใจ เห็นคุณค่าของการดูแลใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อม ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ก้าวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไป วิเชษฐ์ ปณตังถ่ายภาพ ธนัญชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี
เห็นแล้วก็ชื่นชมน้องๆนะคะ น้องๆที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ